แล้วคุณถามคำเดียวแล้ว carry ไปทำอะไรล่าง
อะไร carry ต้องไปบนไม่ใช่เหรอวะเอ้ยค้าง
เดี๋ยวเล่นพวกมึงอยู่เล่น
carry ต้องไปบนไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ แล้วมันไม่มี mage แล้วมันเล่นยากแล้วเนี่ยกูต้องเจาะกรอบป้อม
เฟี้ยวไงเฟี้ยวไงรู้จักคำว่าอ้าวเสียงอะไรขึ้นมารู้จักคำว่าเฟี้ยวเปล่า มันจะไปเวทป่าเขาเปล่าเพื่อนไม่น่าหรอกมั้งไม่น่าใช่หรอกเนาะ
มันไม่มีใคร เอ็นอ่ะป้อมสักคนอ่ะ
ไม่มีใครมาเวทป่ากูหรอก
อุ้ยโคตรแรงอ่ะสกัดเวทอ่ะสกัดเวทโคตรแรงอ่ะ
อะไร ใช่เหรอ สกัดเวทนี่น่าแรง
ปล่อย ปล่อยคลิปทีเดียวแม่งตายเลย
<laughs> อัดคลิปอยู่เพื่อน เมื่อคนในทีมออกสกัดเวทเนี่ย <laughs> เมื่อคนในทีมคุณออกสกัดเวท
แต่กูไม่ได้เอา rune เวทนะกูเอา rune tank มา
ต้องออกเวท
ไม่มันแรงแล้ว
เฟี้ยวจริงๆ
มึงดูอ้อมครึ่งหลอดบอล
เฟี้ยวไง เฮ้ย แม่งเลย บันไลแล้ว
เรียบร้อยกูได้คิวเว้ย
หนึ่งคิวแบบฟรีๆ
ไม่ได้ first blood แล้วไงแต่กูได้คิวหนึ่งคิวคืนอ่ะ
ฆ่าแม่งเลยยึดตุ๊กตาหมาไอเวน
จะเวล4แล้ว
ฝั่งเขาใครฟาร์มปะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
ตัวยิงซะด้วยห่าเลย
ของเขาใครอ่ะลิงฟาร์มลิงฟาร์ม
ยิงฟาร์มลิงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ยังไม่เห็นลิงเลย
ครับเฟนี่
อะไรครับ
คาเฟนี่คาเฟนี่
อะไรครับ
เฟี้ยวจัด
มันคือตัวแล้วปอนมันคือตัวแล้วที่ตัวตีกูแล้วเนี่ยจำชื่อไม่ได้
ตัวไหนที่ตีกับมึงอะอะไรวะชื่อ อดูอิ
อารุอิน
อดูอิอดูอิ
ตีกูตีกูไม่เข้าเลย
อดูอินเป็นแท้งไอ้เหี้ย
อารุอินเลื่อน5,000กูเลื่อน6,000
อดูอินเป็นตัวแท้งแม่เปล่า กูไปตีขาป้อมเลยตัด ตีไม่ได้กูตายเลยแม่งเอ้ย เนี่ยเราไม่ควรหิวเว้ย
บอกตัวเองเหรอ
<laughs> กูบอกตัวเอง เข้าใจกูบอกตัวเองอยู่ อ๋อขึ้นมาจะ ใช้ไมโครโฟนอยู่แล้วไม่ต้องบอก แคเฟนี่อ๋อ แครี่ไม่เกิดแน่ มั้งนะ
ใช่เหรอเนี่ยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยสกัดเจาะป้อมเนี่ย
ใช่มันใช่เรื่องไหมล่ะมันใช่เรื่องไหมตะกาจับป้อมอ่ะก็ใช่ไง ก็ตีแรงก็ไถป้อมไปสิบ่นแล้ววะฮะ
ครึ่งหลอดแล้วน่ะ
เฟี้ยวไง ครึ่งหลอดแต่ด้วยเฮียแล้วอะไรเนี่ยทีมกู ลืมดูทีมตัวเองชิบหายแล้วเพื่อน
แจกยับเลยตอนเนี้ย
เฮียกลัวมาเก่งกล้าไม่ได้มาเล่นเก่งอะเพื่อน
อาดูอินไม่กล้าสู้ตัวตัวแล้วนะ
มาเก่งกล้าเล่นเป็นนะเพื่อนทำไงดีวะ แล้ววูคองเขายืนทำอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเทนมารัดกูอีกไอ้โมทอนมารัดอีกโอ้
ไอ้ต่างบอกเฮ้ยโคตรแย่เลยแม่ง
ตี ตีตั้งนาน
ตีตั้งนานแย่จริงๆ
เดินมา มันเดินมากด execute ทีเดียวแม่งได้คิวเลย
เวทปลาเวทปลา
เดี๋ยวเทนต้องมาช่วยทุกเลนดิมาช่วยเลนกูเลนเดียวไม่ได้นะ
ได้คีบเข้ายังคีบเข้ายังคีบเข้ายัง
เข้าแล้ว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 
คีบเข้าแล้วตีแม่งเลยป้อมอ่ะ เอาตัวยืนมาเอาตัวยืนมา
แล้วไงกูไม่สน
ไม่สนกูไม่สนไม่ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ไม่สนด้วย มันแกงกล้ามาเยี่ยมันแกงกล้าเข้าหลังเพื่อนถอยถอยถอยก่อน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 
ถอยไม่ได้ปอนกูโดนขัง เทนอ่ะมึงมองโมทอสดิโมทอสถอยโมทอสซับให้มึงปอนหนีไป
อี สักดอกไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูวิ่งไปต่อยมันเดี๋ยวแตกเลยนี่หว่า
เลนล่างเลนล่างป้อมแตกใกล้แตกละ
กูต่อยเองเพื่อน
เลนล่างป้อมใกล้แตกละ
เคยเห็นวันพันแมนไหมเพื่อน
เคย
เรานี่แหละไซตามะ
อย่างนี้สิเพื่อนเรา
ลูกศิษย์ไซตามะเป็นจีนอสใช่ไหม
ลูกศิษย์ไซตามะ มาเก่งกล้าบนปะ ตาย เก่งกล้าตายหาไปแล้ว แต่เฟนี่อยู่นี่
เป็นไงครับเป็นไงครับปอน
ฮะ
ป้อมแตกอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วป้อมแตก
บอกแล้วลูกศิษย์วันพันแมนก็อย่างนี้แหละครับน้อง
รู้สึกว่าท่านแมน เอาอะไรคิดวะ
ๆจีนอสไงหมัด
ป้อมได้ไหมนะเอาป้อมได้ไหมนะเอาหาตายอีก ออกไปดีวะ เอ้ยลูกติดบั๊ก ตีป้อมเลยลูกเยี่ยม I love you I love you so much very much
รู้ดีใช่ไหมฮะรู้ดีใช่ไหม
รู้ดีดิ
รู้ดีใช่ไหมฮะรู้ดีใช่ไหม
รู้ดีดิทำไมอ่ะ อ๋อเฟี้ยวจัดจัด
หืม
อดุลเอ้ยมึงไปต่อยอะไรกันล่างๆนะฮะ ตุ้มตุ้ม วูคองกำลังไปซับมึงนะ
เออ
กูกำลังบอกวูคอง กูกำลังพูดวูคอง เพื่อน กูขอโทษ
อะไรวะ
ขอโทษ เสียป้อมมาเพื่อน รู้สึกกูอยากเข้าไปตีมากเลย ขอหนึ่งหนึ่งกันไม่ได้หรอวะไม่ได้เล่นทีมไปเวน จะฆ่ามึงมาดิ
เว้ยแล้วเมื่อกี้ กูตีโซโล่อยู่อะ
เดี๋ยวกูฆ่ายังวิ่งมาบนละวิ่งมาบนละ ไอ้ ตีนี่ก่อน เอาอุ้ยตีคนแรงเลยคลิปมันอะ
เนี่ยไม่อยาก
เอใจยอมีใจยอ โคตรชิวเลยอะเฮ้ยกระตุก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 ใจเย็นใจเย็น แล้วฝั่งกูใครเขาไอ้นี่วะเนี่ยยืนไอ้เนี่ยใครเขา AFK วะ
ไม่รู้
เดี๋ยว ไปก่อนไปก่อนจังหวะนี้วิ่งมา ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ
ต่อยโชว์ทีนึง
ไหวไหมน่ะเฮ้ยถอยก่อนดิถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวเลย ถอยแล้ว
โอ้โดน shutdown เลยไบค์กู น่าสนซื้อไบค์ไปเล่นดีกว่า
มึงปอนมึงไฟเตอร์ฮัลโหล
เอ้าไบค์ก็แม่ไบค์ก็ fighter ไหมมั้ง ไบค์ carry ดีกว่าเอ้ยไบค์ตัวอะไรวะ
ไปแค่แฮร์รี่พอตเตอร์
เอ้ยเผลอไปกดน้ำแข็งชิบหาย สกัดทิ้งกันเลย <laughs> แงนตูม
ไอสัตว์ลาดกู
เขาไม่เรียกล้าเขาเรียกช่วยเพื่อน นี่รู้จักคำว่าสกัดเกิดเปล่า
ไม่บวกกัน บอกได้ไม่เข้า
แน่นอนอยู่แล้วเอ้ยใจเย็น
บาย
เอาตัวหลังกูเอาตัวหลังกูเอาตัวหลังให้
ปอนกูจะตายปอน
เห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้วกูตีพวกแครี่อยู่ เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้ยี่ฆ่ากู เราวิ่งไปกูเราวิ่งไปอ้าว มันแกงก้ากำลังมามันแกงก้ากำลังมาเปล่า มันแกงก้ากดเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ย ตีสโลว์แป๊บ เดี๋ยวจะจัด เชียร์วูคองมาไม่ใช่ไหมกูดึงหนึ่งวูคองได้นะเว้ย
เชื่อ
เดี๋ยวกูค่อยทำ
เทียว
เที่ยวทำไม
มันเจาะ มันยืนตีป้อมไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
มันยืนเข้ามาให้ป้อมตี
ตาย <laughs> อย่างเชี่ย
อยมา
ไปไปไปกูลงไปช่วยเอ้ยไม่ต้องอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราป้อมล่างให้ป้อมล่างอ่ะ เดี๋ยวป้อมล่างดับป้อมล่างให้ดับป้อมล่างให้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กูสั่งถอยนะยังไม่มีใครถอยให้กูเลย
ดับป้อมล่างให้ดับป้อมล่างให้ดับป้อมล่างให้
แล้วบอกกู แล้วก็บอกกูไม่ยอมสั่งถอยให้กูสู้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้าเลย
เฮ้ยเลนกลางอยู่เหรอ
กูจะไปต่อยเลนบนเนี่ย
มาวิ่งมาหากูแล้วเว้ย ป้อมได้ป้อมได้
ถ้ากูต่อยแล้วเลยกูเด้งมาปอน
เฮ้ยชิบหายแล้วเข้าผิดตัว ไอ้ห่าจะไปโดดตัวดูมาโดดตัวนี้เฉยเลยโอ้ อันตีกูงืดเลยแม่ง โดนชัดดาวเลยเหี้ย
มันแค่ดาวแต่ป้อมไม่ได้อะ
โคตรทุเรศเลยชีวิตโดดเข้าไปตายเฉยเลยเพื่อนรัก อยู่แล้วก็โดดเข้าไปตายเพื่อนรักไอ้
คาเฟ่แม่งยุ่งกับกูทุกดอกเลย
ใช่เหรอ
เออโอ้โหไปละ
ยุ่งยุ่งยุ่งแบบวิ่งวิ่งเข้าไปเลย
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะเอาผมไหมล่ะ
กำลังไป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 เฮ้ยไหวแล้วน่ะไหวแล้วน่ะ
คุณจะเอาผมไหมล่ะ คุณจะเอากับผมไหมล่ะ กับผมไหมล่ะ
ไหวแล้วน่ะไหวแล้วน่ะไหวแล้วน่ะ
คุณจะเอาผมไหมล่ะคาเฟ่
เอ้ยหาเรื่องแรงวิ่งมาเต็มเลย
คาเฟ่คุณจะเอากับผมไหมล่ะคุณคาเฟ่คุณจะเอากับผมไหมล่ะคุณคาเฟ่
คาเฟ่เลยคาเฟอีนเหรอ
ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้
เอ้ยเอ้ยวูคองอยู่นี่วูคองอยู่นี่วูคองอยู่กู
เรียกว่าคาเฟ่คาเฟ่ โอ้ยอันติ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาไหวไหมน่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อน ได้มังก้า
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
หมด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 เหลือเมด
ช่างมันช่างมันน่าจะไหวน่าจะนะ โอเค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  อือหือ วิ่งจอนในแมปเล่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
เคลียร์คีแป๊บถอยก่อนแม่งมาเยอะ วิ่งไป วิ่งไปเดี๋ยวเอาดาร์กปล่อยเลนล่างแม่งเลยเดี๋ยวอุ๊ยเชี่ย
10,000 แล้วนะ ปอนสกัดเลือด10,000แล้วปอน
อะไร
ผมรักแฟนผมมากมากใครวะ
ไม่ต้องบอก
มันคือใครวะแฟนมันอะ
ไม่รู้ช่างมันนี่
ไม่ใช่อะไรแล้วกูจะไปทุบแฟนมันปอน
<laughs> ยี่ทำร้ายจิตใจเขา เขาทำร้ายจิตใจอ่ะ
อยากรู้เหลือเกิน อยากรู้เหลือเกินมันคือใคร
เขาทำร้ายจิตใจอ่ะ
อยากรู้เหมือนกันปอนมันคือใครวะก้าวมึงบอกว่าดิเฮ้ยฮัลโหลบอกมาดิ
แฟนมาคนไหนครับปอน มาแล้วมาช่วยแล้วตู้ปูปูปู เงียนตึ้งตึ้ง เงียนปึ้ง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  คลิปมาหนุ่มคลิปมาหนุ่มคลิปมาหนุ่ม คลิปมาคลิปมาคลิปมา จะวิ่งงั้นให้ดู
แล้ว
เงี้ยนปึ้งปึ้งโคตรแรงไอ้ถัง ไอ้โคตรเลงอ่ะ ตึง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 ยูโร
เลนเอาสามเลนเอาสามเลนเอาสามเลน
สามเลนเลยเหรอ เทลดูสิวิ่งมาตีจะเป็นไรป่าวะ โอ้ถอยดีกว่าเฮียถอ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 ย
report ลิงให้หน่อยนะทำไมอ่ะ
report ลิงอ๋อลิงออกไงลิงมันออก
ถามได้ทำไม กูจะงัดหน้ามึง Zanis
คนเลยงัดหน้ามึง Zanis อุ้ยกูโดนล่อแล้วเพื่อน
เอ้าลิงไม่ได้ออกนี่ปอน
ไม่คือตอนแรกมัน AFK ไงตอนต้นเกมอะที่มันไม่มาฟาร์มป่าแล้วก็ไปเวทป่ามันอะ
อ๋อของตามเยอะเลยอ่ะ
มันไม่มาฟาร์มป่าไงเอาเผื่อไว้ก่อน
มึงถามมันนี้มองมึงถามมันนี้ใครแฟนมัน
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยกูไม่ค่อยชอบคนมีแฟน สนิทขี้3,500เฮ้ยเพื่อนวูคองมันจะรอดแต่กูอะเพื่อน วูคองเขาจะรอดแต่กูอะ เฮ้ยเชี่ยทำไมทีมกูตายอะกูหนีละ โดนล่อเฮ้ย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 เดินกลางกู ใจเย็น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 
น้องแพรวาครับ คนไหนวะปอน
อะไร
แล้วคนไหนวะน้องชื่อแพรวา
กูจะรู้ไหมล่ะ นี่เชี่ยววูคองมา
แปลชื่อมาดิ มึงแปลชื่อมาดิกูจะตบคนนั้นเลย
แพรวาเหรอ
เออ
แฟนคุณคนไหนครับแพรวาไม่เห็นมีใครชื่อแพรวาในแมปเลยนะ ถามว่าดิตัวละครไหน ถามชื่อแฟนเขาฮะ ไปถามชื่อแฟนเขาเฉยเลยมึงนี่ ด้านได้ไออดจริงๆ โอ้ไม่ได้ยังมาแกงก้ามานี่เฮ้ยลืมไม่ได้ก่อเกิดตัวนี้หว่า โดนชัดดาวเพื่อน ต้องเอาลิงอ่ะลิงจะเกิดแล้ว
มังก้าใช่ไหม มังก้าใช่ไหมแฟนเขา
อะไร ไม่
อืม
กูบอกว่าคุณโดนมาแกงก้าชัดดาว
ไม่กูรู้ว่ามังก้ามันแฟนมันคือใครอยากรู้
เอาจะรู้ไหมล่ะ
กูจะตบมาด้วยมันเออแล้วมันเออแล้วบอล
ตัวที่มีกระต่ายนั่นแหละ เฮ้ยกูตบบ่อยมากตัวที่มีกระต่ายเอาให้หัวร้อนเลย
เอาดิปอน
อะไรเอาลงแตกกันเนี่ย
ไม่รอมันเกิดปุ๊บกูยอมมันตัวเดียวเลยเหี้ย
ล่อแม่งเลยพุ่งเข้าไปหากระต่ายอะไรเงี้ยวิ่งไปเลยวิ่งแล้วกูแงนละกูแงนละ กูแงนละกูแงนละ เดี๋ยวกูยังไม่ได้ก่อเกิดเลยเพื่อนขอมันก่อเกิดกันได้ปะ
มึงยังไงกับกูวะเนี่ย
เอ้ยมึงจะจบเลยก็จบเลยเอ็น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 เลย เอ็นเลยไม่มีกูก็เอ็นได้กูเชื่ออย่างนั้นเออ สุดยอดนี่คือสุดยอดทีม
เลิกเล่นแล้ว เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้ว
อ้าวไปไหนอะ